สวัสดีครับชาวไซด์ก้อยทุกท่านนะครับกลับมาเจอผมตรงนี้เหมือนเดิมกับการวิเคราะห์ฟุตบอลเนื้อเนื้อเน้นเน้นวันละ3คู่นะครับเราเจอกันตรงนี้ทุกวันแล้วก็เหมือนเดิมตรงนี้ขอบคุณสำหรับพักยก77ด้วยนะขอบคุณที่ทำให้เราได้มาเจอกันทุกวันแบบนี้นะครับวันนี้3คู่จะมาจาก3รายการเลยดูคู่แรกอยู่ในเอเชียกันก่อนเวลา5โมงตรงนะครับ 17 นาฬิกาไปดูเอ็มเพอเรอร์ครับในญี่ปุ่นกันนะครับไปดูโตเกียวเวอร์ดี้ครับทีมอันดับ14ใน J1 นะฮะวันนี้จะเปิดบ้านเจอทางนางโกย่าแกมปัสทีมอันดับ16ใน J1 เหมือนกันโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดเสมอกัน0-0นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันนะครับ โตเกียวเวอร์ดี้เนี่ยชนะ3เสมอ1แพ้1ครับเกมล่าสุดเอาชนะโยโกฮาม่าเอฟมารินอสมา1-0นะครับส่วนทาง นางโกย่าแกมปัสเนี่ยชนะ2เสมอ1แพ้2ครับเกมล่าสุดแพ้โตเกียวซังงะมา2-1นะครับมาดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามในวันนี้ครับโตเกียวเวอร์ดี้ตรงกลางมีโคสุเกะไซโตะนะฮะปั้นเกมโดยหน้าเป้าจะเป็นทางยูตะอาราอินะฮะส่วนทางนางโกย่าแกมปัสเนี่ยตรงกลางมีริวจิอิซึมิครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางแคสเปอร์ยังเกอร์ครับก็ต้องบอกว่า โตเกียวเวอร์ดี้ได้เปรียบเพราะว่าเล่นในบ้านแถมฟอร์มก็อยู่ในช่วงแข็งแกร่งด้วยนะฮะต้องมาเจอกับทางนางโกย่าแกมปัสที่กำลังอยู่ในช่วงฟอร์มหลุดเลยนะครับแพ้มา2เกมติดวันนี้เหนื่อยหนักแน่ถ้าคิดจะมาสู้โตเกียวเวอร์ดี้นะเพราะฉะนั้นผมมองว่าวันนี้โตเกียวเวอร์ดี้มีโอกาสปิดจ็อบได้ไม่ยากครับด้วยสกอร์1-0ครับ คู่ที่2เราไปที่คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกเลก2กันนะครับในเวลา5ทุ่มตรงนะครับไปดูอิสตันบูลบาซักเซฮีครับทีมจากตุรกีนะฮะวันนี้จะเจอทางไวกิ้ง เป็นเกมที่2นะครับทีมจากนอร์เวย์โดยคู่ที่เจอกันมาเกมแรกเนี่ยเป็นทางอิสตันบูลบาซักเซฮีบุกไปทุบมาถึงบ้านไวกิ้งเลย 3-1 นะครับไปดูกันที่5เกมหลังสุดของทั้ง2ทีมกันครับอิสตันบูลบาซักเซฮีเนี่ย เหลือรับประทานนะก็ต้องบอกอย่างนั้นนะครับชนะมา5เกมรวดเลยนะครับเกมล่าสุดก็ชนะไวกิ้งมา3-1ครับส่วนทางไวกิ้งชนะ4แพ้1ครับเกมล่าสุดเล่นในลีกของพวกเขาในนอร์เวย์ชนะซานเดฟยอร์ดมา2-1นะครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้ครับวันนี้อิสตันบูลบาซักซีตรงกลางมีเบราร์ดออสเดมีครับแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางอีวานเบอร์นิชครับส่วนทางไวกิ้งตรงกลางมีโจเบลนะฮะแล้วหน้าเป้าเป็นทางซานเดอร์สเวนเซนครับก็ต้องบอกว่าอิสตันบูลบาซักซีเหนือกว่าเยอะแถม เกมแรกก็บุกไปชนะสบายเลยนะครับวันนี้กลับมาเล่นในบ้านยิ่งเล่นง่ายใหญ่เลยนะฮะส่วนทางไวกิ้งเนี่ยในลีกยังทำได้ดีนะครับแต่ว่าเกมในระดับนี้ต้องบอกว่าแตกต่างกว่ากันเยอะนะฮะดูแล้วถ้าเล่นได้มาตรฐานนี้หาประตูสู้ยากครับผมมองว่าอิสตันบูลบาซักซีจะยังย้ำชัยต่อไปด้วยการเปิดบ้านบทเอาชนะไวกิ้งบอ1-0ครับ คู่สุดท้ายไปที่ยูฟ่าซูเปอร์คัพนะครับในเวลาตี 2นะครับไปดูเปแอสเชครับแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกนะฮะวันนี้จะเจอทางสเปอร์แชมป์ยูโรปาคัพครับโดยคู่ที่เจอมาเกมล่าสุดต้องย้อนมาถึงปี 2017 โน่นนะฮะเป็นทางสเปอร์ชนะ 4-2 ครับ ไปดูกันที่ 5 เกมหลังสุดของทั้ง 2 ทีมกันนะครับเปแอสเชเนี่ยชนะ 4 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดก็แพ้เชลซีมาใน ฟีฟ่า คลับเวิลด์คัพนะครับ 3-0 ครับส่วนทางสเปอร์ชนะ 2 เสมอ 2 แพ้ 1 ครับเกมล่าสุดอุ่นเครื่องแพ้บาเยิร์นเละเทะเลยครับ 4-0 ครับไปดูที่ตัวผู้เล่นที่คาดว่าน่าจะลงสนามกันในวันนี้นะครับเปแอสเชนี่เกมรุกก็จะพึ่งพาไปที่ทางอุสมานเดมเบเล่กับทางควิชาควารัสเคเลียนะครับส่วนทางสเปอร์จะมีทางเบรนเนนจอห์นสันครับตรงกลางแล้วหน้าเป้าจะเป็นทางริชาร์ลิซอนครับก็ต้องบอกว่าเปแอสเชไม่มีเกมเล่นเลยตั้งแต่แพ้เชลซีมาในคลับเวิลด์คัพนะครับแต่ว่า ยังเชื่อว่าคุณภาพของเขาไม่น่าจะตกอะไรไปมากนะครับเพราะว่า ลีกก็ใกล้จะเปิดแล้วความฟิตก็คงจะปกติต้องก็คงจะ ประมาณนึงนะครับส่วนทางสเปอร์เนี่ยเพราะเพิ่งจะเจอข่าวร้ายเสียทางเจมส์แมดิสันไปเนี่ยรับรองว่าสะเทือนภาพรวมของทีมแน่ๆนะฮะแล้วก็อุ่นเครื่องเกมล่าสุดก็ไม่ได้ดีแถมเละเลยต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นผมมองว่าเปแอสเชยังไงก็ยังดูคุณภาพสูงกว่าน่าจะเชือดนิ่มๆเอาชนะสเปอร์ได้3-1ครับสรุปทั้งหมดของผมในวันนี้นะครับคู่แรกในเอเชียนะครับเอ็มเพอเรอร์คัพในญี่ปุ่นนะฮะโตเกียวเวอร์ดี้ครับจะเปิดบ้านเอาชนะนางโกย่าแกมปัส1-0ครับคู่ที่2ที่คอนเฟอเรนซ์ลีกรอบคัดเลือกนะครับเลข2นะครับอิสตันบูลบาซักเซฮีครับจะเอาชนะไวกิ้งย้ำชัย1-0และคู่สุดท้ายครับที่ยูฟ่าซูเปอร์คัพครับเปแอสเชครับจะเอาชนะสเปอร์ไม่ยาก3-1นะครับแล้วอย่าลืมกันนะครับ support กันเป็นกำลังใจให้กันอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์พวกเราไซด์ก้อยด้วยนะครับวันนี้หมดหน้าที่สำหรับผมแล้วขอบคุณทุกคนสำหรับการติดตามครับดูฟุตบอลสนุกขอให้ทุกคนโชคดีแล้ววันนี้มาเจอกันใหม่วันนี้ไปก่อนสวัสดีครับ